สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันจะมาทำวงจร Transistor as Switch นะคะ ในรูปนี้ ซึ่งจะนำมาทำในรูปแบบ 3 มิติในโปรแกรม Circuit Wizard นะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการ new breadboard circuit ค่ะ โอเค ต่อไปให้เลือก photo board ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้ที่ 390 หมุนตรงนี้ได้นะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็น power supply ค่ะ จะอยู่ในช่องของ instruments ตรงนี้นะคะ อันต่อไปเราจะนำ resistor ค่ะ ใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ ในตามขนาดที่เหมาะสมค่ะ เราใช้ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ หมุนให้เป็นอยู่ในแนวนอน ใช้ค่าที่ 1K โอห์ม ต่อไปก็จะเป็น NPN transistor นะคะ เลือกใช้ตัว BC 547 หมุนให้มันอยู่ในแนวนอนนะคะ ต่อไปเราจะใช้ switch ในการกดสั่งการนะคะ เลือกขนาดกลางๆก็ได้พอดีพอดี ต่อไปจะเป็นหลอดไฟค่ะ หลอดไฟอยู่ในช่องของ illuminating lamp ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการต่อสายไฟนะคะ แบบแรก เส้นแรกจะอยู่ที่ตรงกราวนะคะ อีกเส้นหนึ่งจะอยู่ที่ขาของ resistor ค่ะ ไปข้างบน ส่วนหลอดไฟเส้นนี้จะอยู่ที่กราวเหมือนกันค่ะ ส่วน resistor ฝั่งนี้นะคะ เราจะต่อมาที่ตัวเบส สายเบสคือสายตรงกลางนะคะ ส่วนตรงนี้คือสาย C แล้วก็จะเอาลง ground เหมือนกัน ส่วนสาย E เราจะต่อเข้าที่หลอดไฟนะคะ อย่างนี้ตามนี้เลยนะคะ ส่วน power supply นะคะ สายบวก สีแดงเราจะไปที่ข้างบน ส่วนลบสีดำเราจะลงที่ข้างล่าง ให้มันตรงช่องเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ตรงช่องเดียวกันก็ตรงช่องเดียวกัน ประมาณนี้ power supply เราอยู่ที่ 12 โวลต์ เปิด power นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการรันนะคะ เราสามารถกด รันตรงนี้นะคะ ถ้าอยากจะ pause สามารถ pause ได้ แล้วก็รันต่อได้ แต่ถ้าตรงนี้คือ stop นะคะ จะหยุดทุกอย่าง โอเค รันนะคะ แล้วก็สามารถกด switch ตรงนี้ปึ๊บ ได้แก๊ส หลอดไฟก็จะสว่างขึ้นมา แล้วเรากดหยุด หลอดไฟก็จะดับค่ะ สำหรับวงจรนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นคลิปวิดีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ